กินแย่งกันใช้อะไร
เดี๋ยวนี้หายากมากนะ
มีไหม
มันกลายเป็นฮีโร่ไปเลยถ้าใครคิดแบบนี้ทำแบบนี้ก็กลายเป็นตัวประหลาดนะ
กลายเป็นท่านไปเลย
เออกลายเป็นท่านแล้วถ้าท่านเป็นคนซื่อตรงก็ไม่เป็นไรถ้าท่านเป็นคนซื่อซื่อไม่ซื่อไม่ตรงเนี่ยนะ ก็จะจ้องจะโฟนอินตลอดทวงบุญคุณตลอด จ้องที่จะทวงบุญคุณตลอดอ้าวรวมตัวได้แล้ว เปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
สุภาพสตรีอายุ หกสิบเจ็ด ปีตอนนี้เข้ารับการผ่าตัดมดลูกรังไข่เพื่อที่จะเอาออกนะฮะตามคำแนะนำของคุณหมอ
อืม แต่มันทิ้งไปฮะ
ครับเนื่องจากเกรงว่าการพัฒนาการของเนื้อร้ายนะครับมันยังยังคงทำงานอยู่มั้งนะก็เท่าที่สังเกตดู หลังการผ่าตัดปรากฏว่าเกิดอาเจียนมากนะครับมากจนผิดปกตินะครับก็เลยปุจฉามาว่าจะต้องทำอย่างไรอยากได้ฟังคำชี้แนะ
คงจะมาจาก อายุหกสิบนี่มันน่าจะไม่มีฮอร์โมนขาดฮอร์โมน
หกสิบเจ็ดครับ
อาการอาเจียนเนี่ยมันต้องมาจากหลายสาเหตุนะคุณคุณแพ้ยาหรือเปล่ายาที่กินหลังผ่าตัดอาจจะแพ้ก็ได้ทำให้เกิดอาการอาเจียน อาการอาเจียนก็อาจจะมาจากน้ำในช่องหูไม่เท่ากันความดันลมดีขึ้นก็อาจจะเกิดอาเจียน ความดันต่ำความดันตกก็ทำให้เกิดอาการอาเจียนเพราะการอาเจียนนั้นเป็นการกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองถ้าความดันตกมากๆเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองมันก็จะทำให้สมองขาดเลือดงั้นปฏิกิริยาลูกโซ่ของสมองขาดเลือดเบื้องต้นก็คือชักอาเจียน ไอจามอะไรอย่างเงี้ย หรือหาวนอนเพื่อให้ให้หัวมันลงต่ำๆเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองนี่มันเป็นมันเป็นลางบอกเหตุ ลางบอกเหตุที่จะไปปรึกษาพระ
ไม่เกี่ยวกับนกแสกร้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใช้นกแสกตอนนี้ยังไม่ต้องใช้รอให้พ้นจากระยะอาเจียนไปก่อนแล้วต้องใช้นกแสก <laughs> ไอ้เรื่องนกแสกที่จะพูดไปนะฉันเด็กๆก็เคยได้ยินนะ แล้วก็มีคนเขาก็พูดกันติดปากว่าที่ไหนถ้ามีคนป่วยมากๆแล้วนกแสกมาเกาะหลังคาบ้านเนี่ย แล้วต้องร้องด้วยนะเกาะเฉยๆนี่รอดแต่ถ้าร้อง เกาะด้วยร้องด้วยเนี่ยไม่รอด แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะก็เห็นเป็นอย่างนี้เกือบทุกบ้านถ้าหากว่ามีนกแสกมาเกาะแล้วสมัยนั้นนกแสกมันชุมมากนะคุณ เพราะว่าไม่มีใครเขาจะฉีดยาฆ่าแมลงไงหนูนาปูปลาไก่ไอ้มันก็ไม่โดนยาฆ่าแมลงนกแสกเนี่ยมันออกลูกยากมากเพราะมันออกลูกครั้งหนึ่งก็สองใบ
ครับ
สองใบหรือไม่ก็ใบหนึ่งเมื่อไปเจอยาฆ่าแมลงสะสมมากๆไข่ก็ฝ่อไม่เป็นตัวก็ก็เพาะยากที่จริงนกแสกเนี่ยมันช่วยกำจัดงูนะ กำจัดหนูนา ชาวนาเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าคุณค่าของมันเป็นยังไงแต่สมัยนี้เห็นได้ยินที่ไหนหนังกระติกยิงที่นั่น
เขาบอกว่านกแสกตัวหนึ่งนี่ฆ่าหนูได้เจ็ดร้อยตัวนะ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วมันรักษาเอมันมีแอเรียในการทำมาหากินของมัน
ระบบนิเวศของเขา ครับ
เป็นสิบกิโลเลยนะ มันช่วยดูแลให้ นาเนี่ยมันช่วยดูแลให้เป็นสิบกิโลเลย ระหว่างนกแสกครอบครัวหนึ่งเนี่ยพ่อแม่และลูกเนี่ยมันดูแลให้ในวนวังวนของมันเนี่ยเป็นสิบกิโลสมัยก่อนฉันไปอยู่ถ้ำไก่หล่นก็มี ถ้ำที่หัวหินเนี่ยก็มีนกแสกอยู่คู่นึง มันก็จะร้องทุกคืนนะเสียงแสกแสกแค่ก็นอนฟังทุกวันก็ไม่เห็นตายสักที พอมันจะเย็นๆเนี่ยมันจะเริ่มออกหากินมันกำลังป้อนข้าวลูก มันก็จะร้องลูกมันก็พอกลับมามันก็ร้องเรียกลูกลูกก็จะโผล่หัวมาจากชะง่อนหินแต่มันอยู่สูงมากอยู่ที่หน้าผา หน้าตามันก็บ้องแบว ตัวมันเนี่ยเหมือนรูปรูปหัวใจ
ครับ
ใบหน้ามันเป็นรูปหัวใจ
บอกเหมือนชะนี
อืมขาวสวยขาว แต่คนก็กลัวมัน
ทำไมมุมมุมนักวิชาการเขาถึงบอกว่าที่มันออกมาช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงหาคู่ฤดูผสมพันธุ์พอธันวาก็จะวางไข่ออกไข่อะไรเงี้ย
ก็อาจเป็นไปได้
มันก็เรื่องปกติอะไรเงี้ย
อาจเป็นไปได้แต่ว่านกแสกส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามต้นโพต้นตาลต้นไม้สูงๆเพราะที่นี่มันไม่มีถ้ำภาคกลางก็จะอยู่ตามต้นโพต้นตาลต้นมะพร้าว หรือต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆแต่ว่าถ้าเห็นก็อย่าไปทำร้ายเขามันไม่มีอะไรนกแสก ไม่มีปัญหาว่าจะทำให้ใครต้องเสียหายเดือดร้อนหรือล้มตายคือมันเป็นอุปทานในจิตใจคนคนแก่คนเฒ่าพอได้ยินเสียงนกแสกเวลาป่วยแล้วก็ใจไม่ค่อยดี อาจเป็นไปได้
หลวงปู่น้ำจะท่วมในอีกสามปีข้างหน้าจริงไหมครับ
น้ำจะท่วมอีกสามปีข้างหน้าตอนนี้มันก็ท่วมบ้างแล้ว หมายถึงท่วมที่ไหน
ท่วมโลกไหมฮะ
โอ
ในนี้เขาเขียนคำถามมาแต่ไม่ได้บอกว่าท่วมที่ไหน
้ ท่วมโลกเหรอ อืม
เขาค้อยังท่วมเลยวันก่อน เขาค้อที่เพชรบูรณ์อ่างเก็บน้ำมันแตก
อ๋อ
ผมไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาค้อเนี่ยนะน้ำท่วมบอกใช่อ่างเก็บน้ำแตก <laughs> ก็ไหลท่วมบ้านประชาชน
ใช้มุกนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยฮะนี่ครั้งแรกเลยฮะ
ที่ที่หลังถ้าจะใช้มุกนี้ต้องไปประกันชีวิตไว้ก่อน
ควรจะปรึกษาท่านก่อนเหมือนกันก่อนเข้ารายการ
ประกันประกันบาดเจ็บ
แต่ยังไงนะฮะก็เรียนเชิญนะครับท่านญาติธรรมทุกท่านนะวันช่วงออกพรรษานะครับวันที่ห้าตุลาก็ไปร่วมกันทำบุญนะครับตักบาตรเทโวโรหณะนะครับหรือว่าวันมหาสัมมาทิฏฐินะครับที่วัดอ้อน้อยแต่ว่าก่อนจะไปถึงวันตักบาตรออกพรรษาผมมีบุญมาฝากนะครับวันเสาร์นี้แล้วนะฮะยี่สิบหกกันยายนเราจะมีการตักบาตรพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนะครับที่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีพระกรรมฐานเยอะเลยนะฮะสิบห้ารูปนะครับเขาจะทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่ช่วงตอน เก้าโมงครึ่งนะครับหลังจากที่มีการธรรมบรรยายเรียบร้อยแล้วกิจกรรมมีตลอดทั้งวันนะครับแต่ที่จะเป็นไฮไลท์มากๆนะอยากให้ทุกท่านได้ไปร่วมกันเขาบอกว่าจะเป็น กิจกรรมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้สำรวจตัวเองว่าตัวเองเคยทำผิดคิดบาปกับใครไหมพอตักบาตรไปแล้วนะครับก็เขาจะให้เขียนคำขออภัย เวลาที่เราคิดกับคนนั้นไม่ดีหรือคนนั้นจะมาคิดอะไรกับเราไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการแบบคล้ายๆกับที่ท่านหลวงปู่บอกอะมันเป็นวันให้อภัยกันนะ แต่ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมให้ทุกคนเขียนคำแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ร่วมกันตักบาตรหลวงปู่ไปด้วยไหมครับ
ไม่ได้ไป
เพราะไม่เห็นมีชื่อท่านอยู่ในนี้
ไม่ได้ไป
นะฮะยี่สิบหกกันยายนนะครับกิจกรรมตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าไปจนถึงสี่โมงครึ่งนะครับมีหลายท่านทีเดียวนะครับจัดโดยมูลนิธินันทกิจโดยบริษัทออกโมจำกัดนะครับก็เรียนเชิญทุกท่าน เอาละครับวันนี้น่าจะพอนะฮะแค่นี้นะครับท่านหลวงปู่มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายให้กับพวกเราที่นี่ทุกท่านไหมครับ
อยากฝากบอกท่านที่รักทั้งหลายว่า วันนี้เรายังมีชาติให้ยืนมีแผ่นดินให้เหยียบ มีศักดิ์ศรีให้ถือเนี่ยก็ถือว่าวาสนาดีแล้ว ถ้าวันหนึ่งวันใดเราไม่มีชาติให้ยืนมีไม่มีแผ่นดินให้เหยียบไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นไทยให้ถือเนี่ยเราจะอายชาวโลกเขา ที่ผ่านมาเนี่ยบ้านพี่เมืองน้องที่เราเรียกว่าเพื่อนเนี่ย เขาก็จ้องมองเราอยู่ด้วยความสะใจ สาสมแก่ใจที่อยากเห็นความบรรลัยชิบหายหรือเสียหายของบ้านเมืองเราอยู่ ถ้าเรายังทำตัวเป็นเด็กเกเรยังทะเลาะกันไม่เลิกยังไม่ห่วงพ่อ ยังวิวาทบาดหมางกันไม่จบสิ้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เพื่อนบ้านของเราก็จะกลายเป็นมายืนตบมืออยู่บนภู ดูเสืออย่างพวกเรากัดกันไม่รู้จักเลิกจากจบจากสิ้นมันน่าอายเขามากๆโตสักทีเถอะพี่ไทย อย่ารออยู่เพื่อรอวันตายแล้วปล่อยให้ไทยมันไม่โตสักที อยากให้คนไทยได้มีสำนึกเจริญเติบโตบ้างในการที่จะรักประโยชน์แผ่นดินรักประโยชน์อย่ารักประโยชน์พวกพ้องมากกว่าแผ่นดิน รักประโยชน์แผ่นดินให้มากกว่าพวกพ้องอย่าขายวิญญาณให้เศษเงินเล็กน้อยและเศษวัตถุนิดหน่อยแล้วตัวเองต้องไปตกนรกหมกไหม้กี่ภพกี่ชาติไม่มีวันผุดวันเกิด สัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์และจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์แห่งมนุษย์เนี่ยน่าจะต้องรักษาและมีคุณค่าที่สุดและอยากฝากคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายว่าจะให้สมบัติแก่ลูกเนี่ย สิ่งที่ควรให้ที่สุดก็คือสำนึกของความเป็นมนุษย์นั่นคือสมบัติอันวิเศษที่ประกอบและประดับประดาไปด้วยกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณหิริความละอายชั่วและโอตตัปปะความเกรงกลัวบาปนี่คือสมสมบัติอันมีค่าที่สุด สมบัติที่มีค่ารองลงมาต่อมาก็คือสมบัติคือปัญญา ไม่ต้องไปสั่งสมวัตถุเงินทองให้มันถ้าสุดท้ายเดี๋ยวพอเราตายมันก็ไปทะเลาะกันยิงกันฆ่ากันแล้วฟ้องร้องกันแล้วต้นแบบตัวต้นแบบตัวอย่าง ก็ลงหนังสือพิมพ์ให้เราดูเยอะแยะมากมายถึงวันนี้ก็ยังทะเลาะกันไม่เลิกเพื่อสมบัติ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่รักลูกจริงนะไม่ต้องหาสมบัติให้ลูกแต่ให้ปัญญาแก่ลูกให้คุณธรรมแก่ลูก แล้วก็บอกว่าไปหาเอาข้างหน้าด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาที่พ่อแม่ให้มา เท่านี้ก็ถือว่าพ่อแม่ไม่รังแกลูกแล้วเจริญธรรม
ครับและผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าธรรมะบรรยายวันนี้จากท่านหลวงปู่พุทธอิสระนะครับแห่งวัดอ้อน้อยธรรมอิสระอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจะยังประโยชน์นะครับให้กับคุณผู้ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทุกๆท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมมั่นใจว่าธรรมะวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเหมือนอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ในตอนต้นแต่ธรรมะนี้ในอานิสงส์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็การบรรยายธรรมของท่านหลวงปู่พุทธอิสระธรรมะนี้จะคุ้มครองโลกธรรมะนี้จะคุ้มครอง ตัวเราแล้วก็จะคุ้มครองแผ่นดินสยามของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันเปล่งสาธุการเป็นการกราบนมัสการขอบพระคุณท่านหลวงปู่พุทธอิสระที่ได้เมตตาบรรยายธรรมะให้กับพวกเราได้รับทราบกันสาธุ
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการนี้จงรุ่งเรืองเจริญสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกันทั่วหน้าเจริญธรรม
ค่ะขอขอบคุณคุณมนัสตั้งสุขค่ะแล้วก็ขอเสียงตบมือให้แด่คุณมนัสตั้งสุขด้วยค่ะ
พอไหม พอเหอะกลับวัดแล้ว เสียงแห้งแล้วโอ้โหรอบสองแล้วไม่ไหว ลมออกหูแล้วคุณมนัสเล่นชกเอาชกเอา ต้อนอย่างเดียวเลย แหมแล้วแล้วก็ ปล่อยหมัดแย็บที่ชอบซะด้วยพอเห็นเหยื่อแล้วก็เลยใส่ใหญ่ เออลูกพอแล้วจะกลับวัดแล้วอยากถวายทาน บ้านใครบ้านมัน
ก็ต่อไปจะ
เลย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 
เข้าสู่ช่วงของการถวายสังฆทานกันนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะนี้ สาธุวันทา คุณบิดามารดา สาธุวันทา คุณครูบาอาจารย์ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม กับทั้งของสังฆทาน และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า บูชาคุณบิดามารดา และบูชาคุณครูบาอาจารย์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ และความผาสุก ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุกราบสามหน สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและพระสงฆ์เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ไตรจีวรส่วนหนึ่งหลวงปู่ขอแบ่งไปทางใต้เพื่อไปทอดผ้าพระกฐินและถวายแก่พระ ที่สามารถที่ถวายได้ไม่ใช่ทั้งหมดคงไม่ทั้งหมดแล้วก็ส่วนปัจจัยก็ยกให้เป็นสมบัติของมูลนิธิเพื่อใช้เป็นทุนในการก่อพระปฏิมาขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา แล้วก็วันที่เขาจัดเสวนาวันที่ยี่สิบหกเนี่ยหลวงปู่แม้หลวงปู่ไม่ได้ไปถ้าพวกเราว่างไม่มีภารกิจอะไรสำคัญจำเป็นก็ควรไปเพราะเขาชวนให้ไปทำดี ไม่จำเป็นต้องมีหลวงปู่แล้วจึงจะทำดีได้ไม่จำเป็นอ่ะ ให้ทุกคนถ้าตัดสินใจถ้าตัวเองคิดว่าว่าง แล้วไม่มีภารกรรมอะไรอยากไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ศึกษาอะไรก็ไป ไม่ได้ยากเสียหายอะไรแล้วก็ถ้าวันที่สามตุลาว่างๆไปช่วยหลวงปู่เลี้ยงอาหารเพื่อถวายสมเด็จพระสังฆราชท่านทรงมีพระชนมายุครบเก้าสิบหกพรรษา หลวงปู่จะเอาทำ ทำข้าวขาหมู เอาไปถวาย เอาไปเลี้ยงคนที่มางานใครว่างๆก็ไปช่วยกันตักอาหาร เลี้ยงเขา วันที่สามตุลามั่ง ใช่ไหม เออ
ใช่เจ้าค่ะ
อยากใครว่างก็ไปแล้วกันเดี๋ยวหลวงปู่ทำกับข้าวส่งไปให้ อ้าวให้ทุกท่านพนมมือเตรียมตัวกรวดน้ำ อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเติง พระพาย เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษาลุกขึ้นกราบพระ ยามอยากปรับท่ารถดี พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบเอานั่งก่อนมีข่าวจะแจ้ง ใครที่รับบัตรรับพระปกเกล้าปกกระหม่อมเอาไว้ รุ่นแรก พระรุ่นนั้นเนี่ยหลวงปู่จะชุบกระไหลทองให้ ส่วนคนที่ได้ หรือยังไม่ได้ขอไปคนที่ยังไม่ได้ ให้ไปรับบัตรในวันทอดกฐินแต่สีของพระจะไม่เหมือนกับรุ่นแรกจะเป็นสีทองแดง ไม่ได้ชุบกระไหลทอง ให้เข้าใจตามนี้เดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวไหนรับไม่เท่ากันไม่เหมือนกันก็เพราะว่าคนที่เขามารับครั้งแรกที่เปิดให้เขาแจกฟรี เขาเปิดโอกาสให้รับบัตรเนี่ย เขามันหมดไปแล้ว ห้าพัน องค์ ทีนี้มันมีคนที่ยังไม่ได้หลวงปู่ก็จะเอาส่วนที่ไปแจกทหารตำรวจเนี่ยเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาไปสอนทหารที่อุดร ก็แจกไปแล้วแปดร้อยกว่าเพราะว่าทหารหนึ่งกองพันที่เขาจะลงไปใต้ในสิ้นเดือนนี้ ก็แจกให้ทหารไปแล้วแล้วส่วนหนึ่งก็จะเอาติดตัวไปที่ใต้ไปแจกพวกทหารตำรวจนั่นก็จะแบ่งส่วนนั้นเนี่ย เอามาให้กับพวกเราที่ไปรับบัตรในวัน วันวันกฐิน ส่วนคนที่ได้บัตร แรกแล้วจะมารับบัตรที่สองไม่ได้คือได้องค์เดียว เขาทำจำนวนจำกัด ห้าพัน แรกนะมันหมดไปแล้วแล้วหลวงปู่ก็ไม่ทำเพิ่มแล้วก็แค่นั้น แล้วรุ่นที่สองนี่ก็ทำ ห้าพัน สำหรับแจกตำรวจทหารก็แบ่งส่วนหนึ่ง ห้าพัน นั้นเอามาแจกในวันงานกฐินให้ใครที่ไปก็ต้องไปแต่เช้าไปลงชื่อรับบัตรจึงจะได้พระเพราะไม่มีบัตรก็มีพระให้ ส่วนจะไปหรือว่าจะไป หล่อพระไป ทอดกฐินก็ไปตามอัธยาศัยแล้วก็มีข้าวมีอาหารเลี้ยง ให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโชคดีธรรมะรักษาทุกคน ไปแล้ว
ขอทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์ค่ะกราบ กราบ กราบ ภายใต้บารมีธรรมนะคะขององค์ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณนะคะหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะก็อยากจะเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะพวกเรามีนัดหมายกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะซึ่งเป็นวันสำคัญนะคะในการทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะซึ่งในวันนั้นนอกจากที่พวกเราจะได้ทอดกฐินสามัคคีประจำปีกันแล้วพวกเราก็ยังจะมีโอกาสนะคะที่จะได้หล่อพระบาทนะคะของพระ นาคปรกนะคะซึ่งเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่พวกเราเคยได้สร้างกันมานะคะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันเป็นมงคลที่พวกเราไม่ควรพลาดโอกาสนี้กันนะคะได้หล่อพระบาทถึงสองสองข้างด้วยกันนะคะหลังจากที่พวกเราได้หล่อพระหัตถ์ข้างซ้ายและก็ขวาไปแล้วนะคะซึ่งการสร้างพระนาคปรกนี้นะคะพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็